สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวย Channel อยู่กับผมบังรถน็อกดาวน์ครับ พาแฟนๆมาที่เวทีมวยราชดำเนินครับศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ มวยรอบทัวร์นาเมนต์ชิงเงินรางวัล1 ล้านบาทครับ คู่นี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ของรายการเลย เป็นการชกระหว่างบัวเขียว ป.เปาอินครับนักมวยทางด้านมุมแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ มาเทียสเซเว่นมวยไทยครับเชื่อว่าหลายคนนี้น่าจะรู้จักเขาดีครับมาเทียส คู่นี้ชกกันในพิกัด135 ปอนด์เท่ากันครับนี่ครับ บัวเขียว ต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะการันตีเข้ารอบนี่ครับ มาเทียสนี่ มาเทียสตอนนี้นี่มี9 คะแนนครับส่วนบัวเขียวนี่มีอยู่5ไฟต์ที่แล้วพลาดท่าแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กไปครับ นี่ครับแต่ว่าสิ่งที่หนักใจของบัวเขียววันนี้คือลำน้ำมูลเล็กครับสามารถเอาชนะน็อกยก1ครับ ทำให้ลำน้ำมูลเล็กขยับขึ้นมี5 9 แต้มครับ บัวเขียวตอนนี้มีอยู่5ครับ ต้องชนะน็อกอย่างเดียวเท่านั้นบัวเขียวถึงการันตีเข้ารอบครับนี่ครับเป็นโจทย์ที่ยากของบัวเขียวครับแต่ก็เป็นไปได้ครับ บัวเขียวครับอายุ20 ปีครับ ส่วนมาเทียส29 ปีครับส่วนสูงของบัวเขียวนี่177ครับมาเทียส175บัวเขียวรอช้าไม่ได้ครับมาเทียส นี่ครับนี่เคาะท้องตัดขา นี่ครับโอ้โหเคาะท้อง มาเทียส ซึ่งเป็นฝรั่งหัวใจมวยไทยอีกคนนะมาเทียสเซเว่นมวยไทย เคาะท้องจิ้มบน นี่ครับเข้าตำรานี่ครับโอ้มีตำหนิแผลแตกแล้วหรือเปล่า มาเทียส นี่ครับห่างคิ้วขวานี่เห็นแวบๆครับน่าจะ มีแผลแตกแล้วครับสำหรับบัวเขียวนี่ครับบัวเขียวพยายามขยับเดินเปิดเกมเข้าไปนี่ครับถีบหน้า นี่ครับ นี่ครับผมพยายามจะเข้าไปต่อยหมัด นี่ครับแข้งขวาฟันศอกขวา โอ้ ว่าทำได้ดีครับบัวเขียว มาเทียส เดี๋ยวตามมาต่อยก2ครับ มาตามมาต่อบนเวทียกที่2ครับของคู่ไฮไลท์ของรายการศึก RWS บัวเขียว ป.เปาอินแดงน้ำเงินนี่มาเทียสเซเว่นมวยไทย ก่อนปล่อยตัวยกที่2นี่กราฟคะแนนขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่นี่ให้มาเทียสครับชนะทั้ง3เสียง10-9นี่ครับบัวเขียวขยับเดินเข้าหาด้วยสถานการณ์เป็นรอง ต้องดูครับว่ายกนี้นี่บัวเขียวจะเล่นเกมแบบไหนครับ สับขาล่างนี่ครับพยายามจะเข้าไปต่อย นี่ครับ 1-2 ลงล่างนี่ครับตามสูตรเนี่ยมาเทียสก็สวนคืนเหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับแข้งขวา แข้ง มาเทียส ไม่ถอยแล้วตอนนี้แข้งซ้าย นี่ครับสวนด้วยหมัดครับมาเทียสแข้งซ้ายเนียนจริงๆครับนี่ครับ แข้งซ้าย สับขาล่าง นี่ครับพยายามจะต่อยลงท้องแข้งขวาบัวเขียวฟันศอกขวาเข้าวงในได้นี่ครับบัว สับขาล่างนี่ครับ นี่ครับต่อยท้องแข้งขวาบัวเขียวมาเทียส 1-2 เหมือนกันนี่ครับสับขาล่างบัวเขียว มาเทียสแข้งซ้าย นี่ครับขยับเดินแข้งซ้ายบัวเขียวนี่ครับฮุกซ้ายโอ้ยคนละหมัด นี่ครับโอ้โหมันเริ่มจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับอุณหภูมิบนเวทีตอนนี้ แข้งซ้ายมาเทียสแข้งขวาบัวเขียวคืน เอาแล้วครับ นี่ครับถือว่าเป็นหนึ่งคู่คลาสสิกครับนี่ครับโอ้ นี่ครับยิงบ้าหรือเปล่าบัวเขียวนี่ครับ แข้งขวา แข้งซ้ายคืนยังติดบังครับมาเทียส นี่ครับขยับเดินเร็วขึ้นครับ บัวเขียว ฟันศอกซ้ายแข้งขวา นี่ครับกีกันเชียงหนีครับมาเทียสตอนนี้นี่ 1-2เนี่ยครับ เด้งเข่าขวาบัวเขียวเด้งเข่าขวา แข้งขวาบัวเขียว หมดยกครับโอ้โหเดี๋ยวตามเกมกันต่อ มาตามกันต่อบนเวทียกสุดท้ายครับศึก RWS Tournament ชิงเงินรางวัล1 ล้านบาทบัวเขียวกับมาเทียสครับ กราฟคะแนนขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่ในยก2บัวเขียวเป็นชนะครับ10-9 2เสียงแล้วแพ้1เสียงครับต้องดูยกนี้ครับถือว่ามีลุ้นครับบัวเขียว ฟันศอกนี่ครับเดินลุยแล้วไม่สนแล้วครับเนี่ยแข้งขวาแข้งซ้ายแข้งซ้ายนี่ครับเหมือนปลากระดี่ได้น้ำครับโอ้ยจามศอกขวาแข้งซ้ายมาเทียสไปรับอย่างเดียวก็ไม่ดีทักเท่าไหร่ครับนี่ครับ แข้งซ้ายมาเทียสยังติดบัง แข้งขวาบัวเขียว แข้งซ้ายนี่ครับโอ้โหยกนี้นี่มาเตะอย่างเดียวครับบัวเขียวมาเทียสเดินบ้าง นี่ครับสับขาล่างฮุกซ้ายบัวเขียวมาเทียสพยายามหยับเดินเข้าแข้งซ้ายคืนเหมือนกัน โยดเข่าลอยบัวเขียวนี่ครับเข้าวงในได้ล็อก ล็อกล็อกก็ยังตีไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกออกมากลางเวทีสับมือให้ชกมาเทียสเดินแข้งซ้ายบัวเขียวฟันศอกขวามาเทียสยังติดนี่ครับยังติดการครับแข้งซ้ายไม่ถึงครับ แข้งขวาบัวเขียวล็อกได้เข้าวงใน นี่ครับโอ้โหหักล้มลงไป โอ้มาเล่นฝีมือบ้างแล้วครับยกนี้บัวเขียว สับขาล่างแข้งขวา ล็อกได้ตีโอ้โห ครับปีเร่งกองรัวครับตอนนี้ครับมาเทียสต้องเดินครับ อีก1 นาทีครับ นี่ครับโอ้โหโบได้ แข้งกับเข่าครับเมื่อสักครู่ นี่ครับแฟนมวย ทางบ้านครับทางช่อง YouTube ที่ตระกูลมวยครับ ดูว่าตอนนี้นี่ใครได้เปรียบเสียเปรียบแบบคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ส่วนตัวของผมครับ ตอนนี้คิดว่ายังคู่ขี้สูสีครับโบเขียวจะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยครับมาได้ช่วงต้นยก3นี่แหละครับ นี่ครับมาเทียสก็ถือว่าสู้ได้ดีครับวันนี้ครับ นี่ครับขยับเดิน บนเวทีอีกไม่ถึงนาทีครับนี่ครับ ขอบคุณสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับแล้วก็ทีมงาน RWS ที่อนุญาตให้ทีมงานช่อง YouTube ที่ตระกูลมวยได้เข้ามา เก็บภาพบรรยากาศฝากแฟนทางบ้านฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็ขอบคุณแอนไลน์ไทเกอร์เจน1ครับเบอร์1ของวงการมวยแล้วก็ ฝากไว้ด้วยครับมวยพักยกติ๊บมวยครับระบบออโต้ แอดไลน์ติ๊บมวยมายกสุดท้ายครับ นี่ครับรอพี่เบียร์ประกาศใบคะแนนลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ใบคะแนนอยู่ที่พี่เบียร์ครับผู้ประกาศใบคะแนน
Gentlemen, after three rounds of extreme Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge has scored 28-29. The second judge has scored 29-28. The last judge has scored 29-28. We have a winner by way of split decision. Red
เป็นบัวเขียวครับป.เปาอินทร์สามารถเอาชนะคะแนนมาเทียสเซเว่นมวยไทยแบบสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมป้อนวัดน็อกดาวน์ถ้าผิดพลาดประการใดนี่ขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ